365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 194 ใครเป็นผู้รับและใครเป็นผู้ประกอบพิธีศีลนี้ให้ ในกรณีป่วยหนัก หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1514 ศีลเจิมคนไข้ไม่เป็นเพียงศีลสำหรับผู้ที่ใกล้จะตายเท่านั้น ดังนั้นเวลาที่เหมาะจะรับศีลนี้จึงเริ่มตั้งแต่เมื่อผู้มีความเชื่ออยู่ในอันตรายจะตายเพราะความเจ็บป่วยหรือเพราะวัยชรา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1515 ถ้าผู้ป่วยที่ได้รับการเจิมแล้วมีสุขภาพดีขึ้น ยังอาจรับศีลนี้ได้อีกถ้าเกิดป่วยหนักครั้งใหม่ ศีลนี้ยังอาจรับซ้ำได้ขณะที่ความเจ็บป่วยเดิมนี้ยังคงอยู่ ถ้าความเจ็บป่วยมีอาการหนักขึ้น ควรรับศีลเจิมคนไข้ก่อนจะรับการผ่าตัดใหญ่แต่ละครั้ง กฎนี้ยังใช้ได้กับผู้ชราที่ความอ่อนแอของวัยชราปรากฏชัดมากขึ้น จงเชิญบรรดาผู้อาวุโสของพระศาสนจักร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1516 พระสงฆ์และพระสังฆราชเท่านั้นเป็นศาสนบริกรประกอบพิธีศีลเจิมคนไข้ เป็นหน้าที่ของบรรดาผู้อภิบาลที่จะสอนบรรดาผู้มีความเชื่อให้เข้าใจถึงผลดีของศีลนี้ เขาควรเตือนบรรดาผู้มีความเชื่อที่เจ็บป่วยให้เชิญพระสงฆ์มาเพื่อจะรับศีลนี้ บรรดาผู้ป่วยควรเตรียมตัวให้มีความพร้อมที่จะรับศีลนี้ อาศัยความช่วยเหลือของผู้อภิบาลและทุกคนในชุมชนของพระศาสนจักร ผู้รับเชิญมาเพื่อคอยเอาใจใส่ช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องเป็นพิเศษด้วยคำอธิษฐานภาวนาของตน ศีลนี้ประกอบพิธีอย่างไร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1517 ศีลเจิมคนไข้ เช่นเดียวกับศีลศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ เป็นพิธีกรรมและเป็นการเฉลิมฉลองส่วนรวม ไม่ว่าจะประกอบพิธีในครอบครัว ในโรงพยาบาล หรือในโบสถ์ สำหรับผู้ป่วยเพียงคนเดียว หรือสำหรับผู้ป่วยร่วมกัน เป็นการเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะประกอบพิธีศีลนี้ภายในพิธีบูชาขอบพระคุณ ซึ่งเป็นการระลึกถึงปัสกาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าสภาพแวดล้อมอำนวย อาจประกอบพิธีศีลอภัยบาปก่อน และประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณหลังศีลนี้ พิธีบูชาขอบพระคุณหรือศีลมหาสนิท ในฐานะที่เป็นศีลแห่งปัสกาของพระคริสตเจ้า น่าจะเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์สุดท้ายของการเดินทางในแผ่นดินนี้ เป็นเสบียงอาหารสำหรับการเดินทางผ่านไปสู่ชีวิตนิรันดร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1518 พระวาจาและศีลศักดิ์สิทธิ์รวมเป็นเอกภาพที่แยกจากกันไม่ได้ วจนะพิธีกรรมที่มาก่อนศีลอภัยบาปเป็นการเริ่มการประกอบพิธี พระวาจาของพระคริสตเจ้า การเป็นพยานของบรรดาอัครสาวกปลุกความเชื่อของผู้ป่วยและของชุมชน เพื่อวอนขอองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ประทานพลังพระจิตของพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1519 พิธีของศีลนี้มีองค์ประกอบสำคัญดังต่อไปนี้ ผู้อาวุโสหรือพระสงฆ์ของพระศาสนจักรปกมือเหนือผู้ป่วยโดยไม่กล่าวอะไร อธิษฐานภาวนาเพื่อผู้ป่วยด้วยความเชื่อของพระศาสนจักร คำอธิษฐานภาวนานี้เป็นการอัญเชิญพระจิตเจ้าโดยเฉพาะของศีลนี้ แล้วพระสงฆ์จึงเจิมด้วยน้ำมันที่เสกโดยพระสังฆราชถ้าทำได้ กิจการตามพิธีกรรมเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าศีลนี้นำพระหรรษทานใดมาให้แก่ผู้ป่วย
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า